สวัสดีครับสวัสดีครับ ร้ายสาระนะครับ สาระน้อยๆนะครับ โม้เยอะๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ วันนี้ก็ชมก็เรียกอะไร มีพระใหม่ๆนี่แหละนะครับ เป็นพระเนาะพระปิดตา ด้านบนเนี่ยเป็นพระปิดตานะครับ ด้านล่างจะเป็นยันอักขระยันต่างๆนะครับ อักขระยันต่างๆนะครับ เป็นยันเขาเรียกอะไร ยันใบพัด อืม นี่ อ่ะโอเค ตะแคงนี้หน่อยเนาะ แสงมันสะท้อนหรือเปล่า หรืออยู่ใกล้เกินไปเนาะ นะครับ บนเป็นพระปิดตา ด้านล่างก็เป็นยันใบพัดนะ ถ้าเป็นพืชๆอย่างเงี้ยคล้ายๆใบพัดก็จะเรียกตามภาษาชาวบ้านว่ายันใบพัด นะครับ แต่ว่าทางภาษาอักขระยันก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าเรียกว่ายันอะไร ผมก็ไม่ได้ศึกษาอะไรขนาดนั้นนะครับ ด้านหลัง ก็เป็นรอย เขาเรียกอะไร ผมก็ไม่ทราบนะ เป็นรอยเนี่ยเนี่ยห้าจุด แล้วก็มีดอก มีรอยดอกไม้สองข้าง ดอกไม้สองข้างนี้ แล้วก็มีผงแร่นะครับ เขาบอกว่าตามข้อมูลบอกเป็นผงแร่เหล็กไหล นะ แร่เหล็กไหลแท้นะครับ องค์พระมีกระมีกระเทาะหน่อยนะก็ไม่ใช่หน่อยหรอกกระเทาะเยอะเลย นึกว่าเนื่องด้วย นะเนื่องด้วยว่าเป็นพระกอง พระเขียกองนั่นแหละนะครับ อันนี้เป็นพระปิดตา ยันใบพัดเนื้อผงนะครับ ของเป็นของคฤหัสถ์นะ อ่า เป็นของคฤหัสถ์นะครับ ก็คือเป็นของอาจารย์ประจวบนะครับ อาจารย์ประจวบคงเหลือ นะครับ ตามข้อมูลเขาก็ลง ว่าอย่างนั้น นะครับ นี่ ประมาณนี้ นะครับ พระเครื่อง อาจารย์ประจวบคงเหลือ นะครับ ด้านหลัง ก็จะเป็นเหมือนกันอย่างนี้ นี่นะฮะเนี่ยประมาณนี้ นะครับ ข้อมูลเราก็ลงว่าอย่างนั้นนะครับ อาจารย์ประจวบ คงเหลือนะอาจารย์ประจวบคงเหลือเป็นฆราวาสนะครับ ยุคปัจจุบันนะของสาย สายพัทลุงสายเขาอ้อนะตักกศิลาเขาอ้อนั่นแหละ นะครับ ไม่ใช่ว่าท่านเป็นฆราวาสมาเลยนะครับ ท่านท่านก็เคยบวชนะเคยบวชเป็นสามเณรนะครับ เคยบวช ที่พัทลุงนั่นแหละนะครับ แล้วก็ มีความท่านมีความสนใจเรื่องไสยเวทต่างๆ ท่านก็ศึกษาจนเกิดความ ชำนาญนี่แหละประมาณนั้นนะครับ สิ่งที่ลูกศิษย์ลูกหา มักจะนิยมให้ท่านทำให้ให้บ่อยๆก็คือคือ คือจะเป็นการอะไรนะ หุงข้าวเหนียวดำไหมเออหุงข้าวเหนียวดำหรือนึ่งข้าวเหนียวดำอะไรประมาณนั้นแหละ นะครับ แล้วก็อาบน้ำว่าน ต่างๆ ว่านยาต่างๆ เพื่ออยู่ยงคงกระพันนะครับ แล้วก็ อะไรนะ ทำยาผงยา จินดามณีนะครับถ้าลูกศิษย์ลูกหาได้กินยาจินดามณีก็ ก็เรียกอะไรหนุนดวงอ่ะจินดามณีผงจินดามณีหรือยาจินดามณีเนี่ยนะฮะ ก็จะออกไปทางหนุนดวงหนุนดวงชะตาวาสนาเขาเรียกว่ายาวาสนาจินดามณีประมาณนั้นนะครับผม อ่าอันนี้เป็นพระ ปิดตานะครับที่ว่าท่านสร้างสร้างแจกลูกศิษย์แล้วก็ตามข้อมูลก็บอกว่ามีน้อยนะเห็นน้อยนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจำนวนสร้างเท่าไหร่ นะครับราคาเช่าหาในกลุ่มเขามีการหมุนเวียนอยู่นะครับมีหมุนเวียนอยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มไอ้บารมีของอาจารย์ประจวบคงเหลือเนี่ย นะฮะ ยังมีเห็นอยู่ใน ในกลุ่มอยู่นะในกลุ่มมี มีหมุนเวียนอยู่นะครับแต่ราคาผมก็ไม่ไม่ไม่ทราบว่า ราคาเนี่ยนะครับเขา เขาหมุนเวียนกันราคาประมาณเท่าไหร่เดาๆผมก็เดาๆก็ น่าจะอยู่ที่หลักร้อยอ่ะนะหลักร้อยคงไม่ใช่ราคาแพงอะไรมากหรอกนะครับผมหรืออาจจะเช่าหากันราคาแพงบางรุ่น แต่รุ่นนี้ก็ไม่ไม่ไม่น่าจะอยู่หลักร้อยแหละผมว่าเนาะนะครับหรือใครมีความคิดอย่างไรเพราะผมไม่ได้ทำการเช่า ก็เลยนะ ทำการเช่าหา อะไรแบบหลายสายแบบอะไรรู้เรื่อง <laughs> อะไรเยอะในกลไกการตลาดอะไรประมาณนั้น นะครับผม พระปิดตาก็อุปเทศพระปิดตาก็ พุทธคุณก็อำนวยโชคลาภอยู่แล้วนะครับพุทธคุณก็ อำนวยโชคลาภอยู่แล้วนะครับนี่ ด้านหลังนะครับก็ส่วนองค์นี้เดาๆก็ครบเครื่องนะทั้งเมตตาทั้งคุ้มครองนะครับเพราะว่าด้านหลังมี โรยแร่เหล็กไหลด้วยนะครับนี่เขาบอกเป็นแร่เหล็กไหลนะตามข้อมูลนะครับผม นะครับประมาณนั้นนะครับรู้ได้ไงจับพลังพระเหรอนะก็ไม่ได้จับหรอก <laughs> เขาพูดไปตามเห็นไปตามเนื้อหาในการสร้างแขวนพระปิดตาส่วนมากก็ออกไปทางอำนวยโชคลาภนั่นแหละนะก็จะมีทางคุ้มครองด้วยเนื่องด้วยชนวนมวลสารแต่ละ สำนักเนาะแต่ละสำนักแต่ละเกจิพระอาจารย์เนี่ยนะครับจะจะต่างกัน ต่างกันเรื่องเรื่องเนื้อหามวลสารนี่แหละ นะครับผม นะนะครับก็เป็นพระปีกย่อยนะครับใหม่ๆนี่แหละนะครับเผื่อใคร หาที่ไม่เจอนะไปเจอบนหิ้งนะฮะหาที่ไม่เจอเผื่ออยากจะทราบว่าเป็นอะไรที่ไหนนะครับก็นี่แหละนะครับก็เลยนำมาทำคลิป มาลายยายอยากทั่วทีปทั่วแดนไปให้ชมไปชมเพลินๆชมเล่นๆนะไม่ต้องคาดหวังมากอะไรมากมายเพราะว่า พระหลักก็ค่อนข้างหายากนะเพราะส่วนมากก็มีพระใหม่พระ นอกกระแสอะไรนี่แหละนะครับหาหาง่ายหน่อยพระแบบหลักๆก็ราคาแพงนะครับคนงบน้อยอย่างผมก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้มีสตุ้งสตางไปเช่าหามารีวิวนะครับ มาเล่าสู่กันฟังสักเท่าไหร่นะคือเล่าได้อยู่พระอะไรสมเด็จวัดระฆังนู่นภูแพงเล่าได้อยู่แต่ว่าสไตล์ผมก็คือ เอาพระแบบองค์จริงๆไงเออเก๊ก็ช่างก้ำกึ่งก็ช่างแท้ก็ช่างใหม่ก็ช่างเก่าก็ช่างเนี่ยสไตล์ผมคือเอาพระแบบ อ่าองค์จริงๆมานั่งเล่าให้ฟังนี่แหละนะครับว่าลักษณะมิติพระความเป็นไปเป็นมาราคาเช่าหา เออนะครับแล้วก็ ความนิยมในปัจจุบันแล้วก็ในภายในภายภาคหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็ เนาะนะครับก็ ความนิยมก็ คาดเดายากลำบากนะครับเพราะว่าพระเครื่องก็เป็นอะไรที่ คาดคะเนได้ยากนะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างองค์ประกอบเนาะนะสตอรี่เรื่องราวส่วนมากก็ประสบการณ์นั่นแหละ นะครับก็จะทำให้ ความนิยมของพระเครื่องเนี่ยมีการขยับมีความต้องการมากขึ้นนั่นเอง นะครับผมเอา โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะชมพระเก่าพระใหม่ สลับกันไปนะครับวันนี้ก็ชมพระสายฆราวาสกันแล้วกันเนาะนะครับเป็นวัตถุมงคลที่ ในกลุ่มนะฮะมีหมุนมีการหมุนเวียนเปลี่ยนมืออยู่ในในด้านวัตถุมงคลของท่านของท่านนะในรุ่นต่างๆก็ลองไป ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือเข้าไป ดูในกลุ่มก็ได้นะครับจะได้ศึกษาด้วยว่าเขานิยมกันรุ่นไหนเนาะส่วนผมก็ไม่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 ได้ มีความรู้ ทางเขาเรียกไง ทางการหมุนเวียนเปลี่ยนมือสักเท่าไหร่นะครับผมโอเคนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ